ทุกคนสวัสดีครับ อันยองครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรีแคปนางงามนะฮะที่ไม่สนวิสนแทใดๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hug Gus นะวันนี้คอนเทนต์ของเราพูดถึงชุดประจำชาติของอแมนด้ากันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็ มีการเรียกนะฮะผู้ออกแบบชุดประจำชาติทั้ง สาม ชุดที่ได้ที่ได้รับคัดเลือกเป็น สาม ชุดสุดท้ายเนี่ยมา present กันนะครับว่าเอ๊ะจะมีชุดเนี้ยนะฮะถ้าไปประกวด Miss Universe เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ตรงไหนเพื่อที่จะให้เข้ากับตัวอแมนด้าแล้วก็ให้สะดวกสบายมากที่สุดก็คือไม่เป็นภาระของนางงามนะครับหรือว่าจะเพิ่มตรงไหนเข้าไปไหมนะครับเพื่อที่จะจะทำให้ชุดประจำชาตินั้นน่ะสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับเมื่อวานก็มีการ present นะฮะสำหรับคนออกแบบแล้วก็มีการให้คำแนะนำนะฮะคำติคำชมไปจากคณะกรรมการนะครับเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะแต่ว่าวันนี้เรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละชุดเนี่ยมันเหมาะกับอแมนด้าหรือเปล่านะฮะวันนี้เราจะ recap ทีละชุดเลยเนาะ ใดๆแล้วเนี่ยก็การประกวด Miss Universe นะฮะในปีนี้ก็คงจะไม่ได้จัดแล้วแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันเนาะ แต่ว่า นะฮะรู้สึกว่าจะจัดในไตรมาสแรกนะฮะของปีหน้านะครับมีการส่งอีเมลให้กับ เอ็น ดี ในทุกๆประเทศแล้วนะครับว่ามีการจัดการประกวดในไตรมาสแรกแน่นอนนะครับถ้าเป็นตามข่าวลือที่เขาจะแชร์มาเนาะเพราะว่าช่วงอาทิตย์ก่อนก็คือมีข่าวลือหนาหูมากว่า จะจัดขึ้นนะฮะในเดือน กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ สิบสี่นะวันวาเลนไทน์นั่นเอง ถ้าเป็นตาม schedule ที่แชร์กันมาก็คือว่านางงามเนี่ยจะเข้ากองช่วงประมาณวันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นรอบของ prelim วันที่ สิบสี่เนี่ยจะเป็นรอบ final นะครับ ก็คือวันวาเลนไทน์พอดีนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่ามีใครแบบ make ขึ้นมาไหมนะฮะ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ แต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะ ถ้ายาพอล่าประกาศมาปั๊บเนี่ยเราจะได้พร้อมบินทันทีนะครับ สำหรับนะว่าที่ชุดประจำชาติของอแมนด้าเนี่ยนะคือหนึ่งในสามนี้เป็นชุดประจำชาติที่จะไปกับอแมนด้าแน่นอน เมื่อวานอแมนด้าก็ได้มีการสวมใส่ชุดจริงๆทุกคนแล้วจะบอกว่าแต่ละชุดคือสวยมากแล้วก็มีกิมมิคมีลูกเล่นของแต่ละชุดนะครับ เราไปเริ่มต้นกันดูที่ชุดแรกเลยไหมไปดูกันที่ชุดยักษ์ก่อนกันแล้วกันนะครับ ชุดยักษ์มนตราแห่งสยามอสุรีศรีสมุทรนะครับอ่ะจากยักษ์นะฮะแปลงร่างเป็นคนนะเอาจริงๆเราชอบนะ คือมันดูสวยทุกคน มันทำให้รูปร่างของอแมนด้าเนี่ยดูสูงโปร่งนะครับ ดูดูมีทรวดทรงองค์เอวอะนะฮะ คือส่งอแมนด้าคือส่งรูปร่างของอแมนด้ามากมากๆ แต่ถ้าจะพูดถึงชุดนี้นะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงชุดนี้เนาะก็ทุกคนก็ทราบแรงบันดาลใจนะฮะว่ามาจากยักษ์นะครับ ก็แปลงร่างมาเป็นคนเนาะตามในวรรณคดีที่ทุกคนรู้กันนะครับ แต่ว่าใดๆแล้วเนี่ย ความที่คนออกแบบนะฮะหรือว่าหลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาเนี่ยเกี่ยวกับรูปนี้คือค่อนข้างที่จะกังวลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ๊ะจะเป็นการบูลลี่คนที่รูปร่างใหญ่ไหมนะฮะเป็นการบูลลี่คนอ้วนหรือเปล่านะครับ จะเป็น body shaming ไหมนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่กังวลกันเดี๋ยวถ้าจะพูดก็พูดนะทุกคน ฝรั่งเนี่ยความฝรั่งอ่ะเขาไม่เก็ตหรอกว่ามันจะเป็นวรรณคดีอะไรคือเขาไม่มานั่งสนใจเขาไม่มานั่งที่จะศึกษาหรอกเอาจริงๆคือเขามองว่าสวยก็คือสวยอ่ะนะฮะแต่ถ้าถามเราตามตรงเราก็มองว่ามันก็เสี่ยงอยู่นะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเธอเป็นยักษ์เขาไม่รู้นะเขารู้แต่ว่าเอ๊ะเธอเป็นคนอ้วนหรอเธอออกมาเป็นคนอ้วนแล้วเธอแปลงกายเป็นผู้หญิงสวยหรอมันเป็นการบูลลี่หรือเปล่านะเขาก็จะคิดอย่างนี้แน่นอนนะฮะเราจึงมองว่าถ้าสมมติว่าชุดเนี้ยเปลี่ยนจากยักษ์เนี่ยนะครับเป็นเป็นอสุรกายดีไหมนะครับยกตัวอย่างเช่นทำชุดเป็นแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยตอนแรกอะไรเงี้ยไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นยักษ์ก็ได้นะครับแล้วค่อยแปลงร่างออกมาเป็นชุดสวยๆอะไรอย่างนี้น่าจะลดการบูลลี่ได้มากกว่าหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ลองไปคิดกันดูนะฮะอันนี้เป็นความเห็นของเราเนาะอืม ชุดเนี้ยพูดตามตรงก็คือ ส่งตอนแปลงร่างออกมาก็คือส่งมากที่สุดของที่สุดก็คือนางในวันนางในวรรณคดีเลย นะ เราชอบหน้ากากยักษ์นะฮะกรรมการก็ชอบเพราะว่าหน้ากากยักษ์มันสามารถที่จะ เอาไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะของที่ระลึกให้กับเพื่อนๆนะฮะที่ไปประกวดได้ด้วยนะครับมันสามารถต่อยอดได้อะในส่วนของหน้ากากยักษ์อันนี้กรรมการก็ค่อนข้างที่จะชอบเนาะจากการที่ดูไลฟ์เมื่อวาน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาติเนี่ย นอกจากเรื่องของ การบูลลี่แล้วเนี่ยเกี่ยวกับ body shaming แล้วเนี่ยนะฮะที่เขากังวลกังกังวลกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของชุดเนี่ยเวลาแปลงร่างออกมาแล้วเนี่ยคือเขากลัวว่าชายกระโปรงด้านล่างเนี่ยมันจะไม่ smooth นะฮะมันจะดูแข็งนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เขากังวลกันนะครับถ้าใครสังเกตนะ ช่วงชายกระโปรงด้านล่างเนี่ยเวลาที่แบบ สะบัดออกมาแล้วเนี่ย คือมันไม่อยู่ทรงอ่ะไม่อยู่ทรงใหม่หมายความว่ามันไม่คลายอย่างที่เราหวังไว้นะครับเนาะก็ต้องมาดูว่าเขาจะมีการแก้ไขยังไงให้มันดู smooth มากกว่านี้ไหมในการแปลงร่างให้ทุกอย่างมันคลายตัวหมดให้มันเซ็ตดูสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ใจจริงอ่ะ ชุดเนี้ยเราชอบมากชอบทรงนะฮะ ชอบลูกลูกเล่นในการแปลงร่างนี่แหละ นะ อืม สวย แล้วความเล่นสีอ่ะ ความเล่นสีตรงกระโปรงอ่ะทุกคนคลื่นแม่น้ำนะฮะไล่มาเป็นสีทองมันดูหรูมันดูหรามันดูแบบดูแพงดูหมาเห่าอะไรเงี้ย นะหมาเห่าผมว่าสวยนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่สวยนะ อืมประมาณนี้แล้วอย่างหนึ่งมันก็อแมนด้าก็เหมือนเป็นคนใต้ด้วยนะฮะอย่างที่คนออกแบบเขา present ไปเมื่อวานก็คือเป็นคนใต้ก็คือเป็นคนภูเก็ตนั่นแหละ ก็สามารถที่จะ บ่งบอกของตัวอแมนด้าได้ดีนะฮะเกี่ยวกับในเรื่องของมาจากภูเก็ตมาจากทะเลประมาณนี้เนาะ นะครับ story ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าถามว่าต้องปรับแก้ตรงไหน นะครับแล้วก็คิดว่าถ้าจะ safe safe ที่สุดก็คือทำจากเป็นยักษ์เนี่ยให้เป็นผีไหมเป็นชุดผีคุมมาก่อนหรือเปล่าอสุรกายอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ใส่หน้ายักษ์นะใส่หน้ายักษ์นะครับแต่ว่าตัวอาจจะเป็นแบบไม่ต้องมีนมให้มันดูอ้วนๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนั้นไป นะแล้วก็ในเรื่องในเรื่องของชายกระโปรงอะไรเงี้ยที่มันดูแข็งๆเวลาแบบสะบัดออกมาแล้วมันแล้วมันไม่คลายอะไรเงี้ยอาจจะปรับตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะตามที่กรรมการว่าประมาณนี้นะครับ อืม นี่แหละ อยากเห็นชุดนี้ไป Miss Universe นะครับทุกคนว่ายังไงชุดนี้เหมาะหรือเปล่าคอมเมนต์กันมานะฮะคอมเมนต์กันมาพูดถึงชุดประจำชาติเนี่ยเราก็ต้องมองว่าในปีนี้นะมันเป็นเรื่องราวที่ดีนะที่ให้อแมนด้าเนี่ยได้สวมใส่ชุดของผู้ออกแบบทั้งสามคนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้เห็นภาพจริงๆนะว่านางงามใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง นะครับคือถ้าเป็นปีก่อนๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นแค่ภาพสเก็ตถูกไหมบางปีเนี่ยก็ทำออกมาไม่ตรงแบบบ้างนะฮะบางบางปีก็ทำออกมาแบบป่วยอ่ะทุกคน ป่วยคือแบบอย่าหาทำอะไรประมาณนั้นนะ พูดก็พูดนะ <laughs> อย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ยนะชุดปีตาโขนนะครับที่ประกวดออกแบบมาชนะเลิศแล้วก็มีข่าวดราม่าว่าไปติดลิขสิทธิ์เนาะก็จนแบบว่าทำมาเป็นอีกชุดหนึ่งนะที่เราคาดไม่ถึง นะพูดก็พูดตามตรงว่าชุดนั้นก็ค่อนข้างที่จะแอบแกงอยู่นิดนึงนะฮะก็ค่อนข้างที่จะตกใจอยู่ นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เราได้เห็นเนาะเหมือนอารมณ์เหมือนประเทศเวียดนามอะไรเงี้ยเวียดนามก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เขาให้นางงามแบบสวมใส่ชุดจริงเลยนะก่อนที่จะจะตัดสินว่าใครจะเป็นรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมเป็นแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเราจะได้เห็นแบบชุดจริงๆเลยนะฮะต้องปรับแก้ตรงไหนก็จะได้ปรับแก้ตรงนั้นเลยนะครับทุกคนต่อกันที่ชุดที่สองนะครับชุดที่สองเป็นชุดของนางมโนรานะฮะชุดที่วีนาเคยสวมใส่นะครับชุดนี้คนออกแบบก็เป็นคนเดียวกันที่ทำชุดให้กับนิ้งนะฮะเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับช้าง The Icon of สยามนะครับก็มีลูกเล่นนะครับอยู่ที่ไฮโดรลิกนะครับ สองพันสิบแปด ก็คือหัวช้างโยกใช่ไหมมาปีนี้ก็คือเป็นปีกนะฮะเป็นปีก พูดก็พูดนะคือชุดเนี้ยเรามองว่าถ้าไม่มีปีกก็เป็นชุดไทยธรรมดามาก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  อืม แต่พอเสริมปีกเข้าไปโอ้โหมันดูเหมือนแบบ นางฟ้ามันดูเหมือนแบบนกจริงๆนะครับเป็นนกที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยอ่ะคือมันมีความเอาผสมผสานระหว่างความเป็นไทยแท้ๆเนี่ยเนี่ยระหว่างชุดไทยกับปีกที่ดูมีความทันสมัยเนี่ยเข้ามาผสมผสานกันอย่างลงตัวมากๆนะครับ ทุกคนลองดูอแมนด้าใส่นะ แต่เรามองว่าชุดเนี้ยถ้าเล่นสีทองให้มันดูแบบระยิบระยับมากกว่าเนี้ย ชุดจะดูเด่นนะครับ อืมแต่เรามองว่ามันเป็นสีทองที่ดูด้านนะฮะ อาจจะเพิ่มจีเวลเข้าไป ให้มันดูเลิศมากกว่านี้ อ่าแต่ว่าความไฮดรอลิกใดๆก็คือ smooth นะครับ ก็คือดูไม่โป๊ะนะ ได้อยู่ได้อยู่ อืม อ่ะ full turn ลำบากนิดนึง นะ ด้วยชายกระโปรงเนี่ย อาจจะต้อง ตัดให้แบบชายกระโปรงมันดูแบบ เดินดูสะดวกกว่านี้ไหมหรือว่ายังไงนะครับ อืม จุดเด่นก็นั่นแหละอยู่ที่ปีกอย่างเดียวเลยสำหรับชุดนี้เนาะ สำหรับเมื่อวานเนาะที่เขาบอกไปว่าจะมีการปรับเปลี่ยนก็คือปีกเนี่ยก็จะเพิ่มลายเข้าไปนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นลายไทยอะไรพวกนี้แหละนะฮะเออจะได้ดูมีความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของกระโปรงนะครับเขาก็บอกว่าจะเปลี่ยนเป็นกางเกงนะฮะ ซึ่งเอาตามตรงเรามองว่า ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงก็ได้เป็นกระโปรงเหมือนเดิมเถอะ แล้วก็เปลี่ยนแล้วมันดูโป๊ะอ่ะทุกคน อืม ไม่อยากให้เปลี่ยนนะใจจริงเราอยากให้เป็นกระโปรงเหมือนเดิมเพราะว่าทรงมันสวยมากแล้วนะเอาจริงๆเพียงแค่ทำให้มันสั้นขึ้นเท่านั้นเท่านั้นเองให้มันเดินสะดวกมากยิ่งขึ้นแค่นี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกางเกงเลยแล้วก็อาจจะต้องแบบเพิ่มความเล่นไฟ ในชุดเข้าไปกว่านี้แค่นี้เราก็คิดว่าชุดนี้ perfect แล้วนะ อืม ไม่อยากให้ทำเป็นกางเกงทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้าง เราว่ากางเกงไม่เหมาะอ่ะทุกคนอแมนด้าเหมาะกับการใส่กระโปรงมากกว่า อืมจริงๆ จริงๆจริงๆอย่าอย่าทำเป็นกางเกงขอร้องนะอันนี้ความเห็นของเราเนาะ แล้วก็ในส่วนของปีกนะครับที่ยังไม่กางเนี่ยก็ทำให้มันหุบหุบลงกว่านี้อีกนะครับจะได้ไม่โป๊ะเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขา present เมื่อวาน นะครับอ่ะเมื่อเอาชุดนี้ไปเทียบกับ ชุดของยักษ์เนี่ยนะฮะเราชอบชุดยักษ์มากกว่านะครับอันนี้เทียบกันแล้วนะระหว่างชุดยักษ์กับชุดนางมโนราเราชอบชุดยักษ์มากกว่านะครับทีนี้เราลองมาดูที่ชุดต่อไปกันบ้างชุดต่อไปก็คือชุดปลากัดนั่นเองนะฮะหลายคนชอบชุดนี้มากนะฮะ ชุดปลากัดชุดนี้นะครับชุดปลากัดชุดนี้เขาให้ชื่อว่า The River Fighter of Siam นะครับหรือว่าชื่อไทยเนี่ยเขาให้ชื่อว่า ชุดไตรรงค์นะครับอนงนาถสุวรรณมัจฉานะครับ ชุดนี้แรงบันดาลใจอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือปลากัดลายธงชาตินะครับ ซึ่งเอาจริงๆไหมชุดนี้เห็นตอนแรกก็คือว้าว ว้าวมากแล้วก็คือชอบมากเลย นะ พูดก็พูดตามตรงนะเราไม่ได้เห็น ชุดประจำชาติไทยเนี่ย ที่มีแรงบันดาลใจจากสัตว์เนี่ยก็คือนานมากแล้วนะฮะถ้าชุดนี้จะเป็นชุดประจำชาติอีกชุดหนึ่งเราว่าต่างชาติเนี่ยก็เก็ตนะเอาจริงๆเพราะว่าในส่วนของปลากัดไทยเนี่ยก็เป็นชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในระดับหนึ่งนะครับขนาด iPhone เนี่ยนะก็ได้นำภาพนะฮะปลากัดไทยไปเป็น wallpaper มาแล้วถูกต้องไหมฮะเมื่อวานคนออกแบบก็มีการ present อย่างดีเลยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ แต่ว่าชุดนี้เอาจริงๆไหมข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ น้ำหนักนะฮะที่ค่อนข้างที่จะหนักมากนะเมื่อวานสังเกตอแมนด้าเนี่ย ก็คือสีหน้าออกเลยแววตาออกเลยว่าเขาหนักมากนะ เออประมาณนั้นแล้วก็ชุดนี้นะฮะเราชอบลูกเล่นลูกเล่นตรงที่มี bubble ออกมาตรงข้างๆนะครับแต่ว่ากรรมการเนี่ยก็ ตินะฮะติว่าเอ๊ะควรจะมี bubble ออกมาตรงปากมากกว่าไหมเพื่อความสมจริงนะอันนี้เราก็เห็นด้วยนะทุกคนเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาปลามันจะก่อวอร์ดใช่ไหมมันจะมีวอร์ดออกมามันก็จะมีตรงปากประมาณนี้นะครับเป็นฟองเนาะประมาณนั้นอันนี้ก็เห็นด้วย แล้วก็ กรรมการอยากให้ไปลดเอ่อ portion นะครับของในส่วนของขนาด เล็กลงมาหน่อยนะฮะส่วนหัวเล็กกว่านี้ไหมส่วนหางเล็กกว่านี้หรือเปล่าแล้วก็การใช้วัสดุเนี่ยมีวัสดุไหนที่สามารถที่จะทำให้ขนาดเนี่ยมันเบาได้ลงกว่านี้นะครับจริงๆชุดนี้จากที่เราเห็นในไลฟ์นะโอกาสที่จะชนะเนี่ยมีสูงมากเพราะกรรมการเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมาก ถึงมากที่สุดนะฮะขนาดแม่ปุ้ยเมื่อวานไม่ได้มาเป็นกรรมการเนี่ยก็ยังวิดีโอคอลมาเลย แล้วก็เป็นคนเดียวนะเป็นคนเดียวที่วิดีโอคอลมาพูดคุยนะฮะอีกสองชุดก็คือไม่ได้มีการวิดีโอคอลนะจ๊ะมาวิดีโอคอลชุดนี้นะจ๊ะ คิดว่าจะชนะไหมล่ะอันนี้ว่าเปอร์เซ็นต์ชนะสูงมากแล้วก็ประกอบกับ ในโลกของโซเชียลเนี่ยนะ แค่มันคือก็คือไม่ใช่แค่แฟนนางงามนะ คนทั่วไปที่ไม่ดูนางงามเห็นชุดนี้เขาก็เชียร์ชุดนี้นะทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าชุดนี้สวยแล้วก็สื่อความเป็นไทยได้ดีแน่นอนลายธงชาติในชุดเนี่ย มันเด่นนะฮะเห็นแล้วก็รู้เลยว่ามาจากประเทศไทย นะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่หลายคนพูดถึงคือชุดนี้ดูรกไปไหมนะครับ ดูรกไปหรือเปล่าทำให้อแมนด้าดู ดูตันไปหรือเปล่านะฮะอ่ะอันนี้ขออนุญาต นะ อ่ะพูดก็พูดนะพูดถึงเรื่องความรกก่อนเราว่าชุดนี้ดูไม่รกดูพอดีแล้วนะฮะอ่ะถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับพวกละตินอะไรเงี้ยหลายชุดที่เราเห็นมาหลายๆปีเนี่ย รกยิ่งกว่าทุกคนรกยิ่งกว่า นะฮะ ทุกคนเข้าใจคำว่าความเป็นชุดประจำชาติไหมคือมันคือความสนุกมันคือความเป็นแฟนตาซีมันคือส่วนหนึ่งของการประกวดเวที Miss Universe อะก็คือชุดนี้มันสู้ละตินได้ก็คือหนึ่งความอลังการสองความสีสันความ colorful นะ สามคือลูกเล่น นี่คือฟาดละตินได้ตายเลยนะสำหรับชุดปากัดอะเอาจริงๆถ้าจะมองว่าชุดไหนรกนะเอาไปดูชุดปีที่แล้วดีกว่า นะ อ่ะ นั่นแหละชุดปีที่แล้วกับชุดปีนี้ชุดไหนดูรกมากกว่ากันเอาเทียบแค่ในไทยก็พอจบปึ้ง นะครับ ส่วนตัวเราเชียร์ให้ชุดของ ปากัดแล้วก็ชุดของยักษ์เนี่ย จับมือกันนะฮะถ้าอยากได้ความสง่า ไปเอาชุดยักษ์นะฮะ ชุดยักษ์คือส่งตัวอแมนด้ามากนะแต่ถ้าจะเอาความอลังการก็ต้องเอาชุดปลากัด นะครับ ทุกคนเชียร์ชุดไหนกันบ้าง คอมเมนต์กันมาคอมเมนต์กันมานะ เดี๋ยวรอดูผลวันที่สิบแปด วันที่สิบแปดธันวาเนี่ยคือวันศุกร์นี้จะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับว่าชุดไหนจะได้นำไปพัฒนาต่อยอดเป็นชุดประจำชาติต่อไปอันนี้เราก็ต้องคอยติดตามกันนะครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยสามชุดนี้ก็คือสวยหมดนะครับ อืมแต่ชอบสุดก็จะเป็นชุดปลากัดกับชุดยักษ์นั่นเองนะครับ คือชุดประจำชาติบ้านเราเนี่ยถือว่าพัฒนามาไกลกว่าสมัยก่อนมาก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 อืมทุกคนรู้สึกภูมิใจมากกับชุดประจำชาติบ้านเรามี story หลายอย่างให้เราได้ศึกษาเนาะแต่ถ้าจะเลือกชุดประจำชาติสักชุดเนี่ยคือแน่นอนหนึ่งต้องไม่เป็นภาระนางงามสองนางงามต้องสง่าสามต้องเด่นเพราะว่าไปอยู่บนเวทีรวมกันแล้วเนี่ย ชุดประจำชาติของเราต้องไม่ตายให้ใคร อันนี้คือสิ่งสำคัญมากคือต้องเด่นนะฮะประมาณนี้นะส่วน story นู่นนี่นั่นคือเอาจริงๆไหมฝรั่งเขาไม่สนใจหรอกทุกคนฝรั่งเขามองว่าสวยก็คือสวยจบเท่านั้นแหละ อืม นะมารอเชียร์มารอเชียร์กันนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการพูดถึงเรื่องชุดประจำชาตินะครับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะทุกคน เชียร์ใครกันบ้างพูดคุยกันพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์นะวันนี้ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ มา